<laughs> ตามบ่ายดำดู ดำเป็นบ่ โอ้ ดำอยากดำแท้ ลุย
เออเอาเอาก้าลงสั้นบ่สั้น จะไปให้ญาจาบ้างเนี่ย <laughs> จะว่าจะมาเรียกญาจานะ
หิวมาแล้ว โอ้
ชักกูเข่าลงก่อน
เพมันดำเป็นหน้าพี่ให้จีดำรัดเนี่ย โอ้ยเสียโลกหลายโพดนั่นน่ะ โอเคพี่น้องเลยตัดภาพมาเนาะ ก็ขึ้นมาเรียบร้อยกำลังสิกลับมาน้องมะนาวเนาะ เอาสบายดี ฮะ
ไปดี
เจ้าสิกลับทางไหน
ได้เมื่อยเลย
ย่างพี่บ่
ยังไม่แก้เลย
ย่างรัดพี่เด้อเนาะ เจ้าสิย่างสองคนบ่ เราไปเอายังไงเจ้าน่ะ
เกลือ
ฮะ
เกลือ
มันเคยก็พริกบ่
พริกแล้วหายแล้ว
อืม <coughs> ก็ได้ให้หนึ่งมันนี้น้องมะนาวเนาะ
ได้หายหนึ่ง
เพราะว่ารถตายเนาะไปยืมรถเขามา <laughs> ขอบใจน้องมะนาวหลายๆเด้อ อ่ามื้ออื่นกะจะเมื่อยกับบ่มาก็ได้ แต่ว่าเจ้าจะยันว่าเจ้าเมื่อย ถ้าบ่เมื่อยก็มา เอออ้ายบ่ได้ว่าดอก เมื่อยกะพักผ่อน ถ้าว่าบ่เมื่อยกะมาบ่ได้บ่ได้เป็นหยังดอกอ้ายบ่เว้าดอก อย่าว่าเจ้าเมื่อยสักผู้เนาะป๊าดเราหิวยังมานะพี่น้อง ผู้เนาะ หิวยังน่ะ
พริกอีเทิงเด้อ
เอาลงมาติล่ะมาพริกมาใส่
คือไง
ถุงเนี่ยป๊อมะเขือใหญ่ มันบ่แก่บ่น่ะ ลากถุงให้ได้มะนาวแน่
รักมาเอาพริกมา
ลักเอาพริก
มาพริกมาให้นะพร้อม
ขอบใจได้
อืมก็ขอบใจน้องมะนาวคือกัน ผู้
อืมจุกเอา
ใช้พริกนะขึ้นเอาไหมพริกนะ
พริกพริกเทิง
พริกตั้งกันมาฮะนะ มันบ่ได้แก่บ่แม่นี่นะ มะเขือหมากไงโลเนาะเนาะ เมื่อเนียนเนาะวัตถุดิบบ่มะเขือนะ
มันหาคักมาหมุนไป
เออมันอยากดับเลยเนาะ
มันจะมุดทำหาคักได้
งัวเข่างัวเข่าเท่านึงเลยดิ ผู้ ผักพริกอีกเนาะ
ขอบใจได้
ขอบใจน้องมะนาวคือกันมักพริกดิบมีอยู่ว่าอยู่เฮือนน่ะ
นี่เลย
อยู่เฮือนจ้ะนะ
บอก
เอออ่ะโอเคจะพี่น้องเนาะไป
ชื่อกินได้
บรรยากาศเมื่อน้ำกันมานี่ อ่ะสบายดีบานี่
ไปดี
โอเคสบายดีนะ
ดูคำปันสุข คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมท้องทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสง
กราบทักทายสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยังคงแกร่ง เดินหน้าสู้ต่อไป
เอฟซี หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ๋ยเนาะมาเจอพ่อตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะถ่ายบรรยากาศอ่าอยู่ป่าให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะ กำลัง จะลงดำนาแรงพี่น้องเอ๋ยเนาะหรือว่าอ่าลงดำต่อที่มื้อเช้านี้พี่น้องมันยังบ่แล้วเนาะอ่าหนึ่งมารถไถตรงตู้คำมันนอกก่อน อ่าลูกปืนโค้งแตกพี่น้องเอ๋ยเนาะรถไถหน้าเดินตามลูกปืนโค้งแตกก็เลยไปดื่มรถน้ำบ่าวมาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาก็น่าก็สิได้ดำอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะน้องมะนาวก็มาซอย อ่าหลายคนอยู่มาซอยมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะก็ขอบมกขอบใจหลายๆพี่น้อง อ่าก็มีอยู่เรื่องหนึงเนาะพี่น้องเนาะมีทาง เอฟ ซี เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาว่าน้องน้องมะนาวกับตุคำหรือว่าตุคำนี่เนาะ ห่างเหินน้องมะนาวเพิ่นว่าเนาะ แม่นพี่น้องไอ้ช่วงตุคำมาใหม่ๆตุคำกับไปมอบเงินให้น้องมะนาวแล้วก็มาบุกดำนากุ๊บเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะเมื่อค่ำซุมื้อเมื่อค่ำซุมื้อ บ่บ่มีเวลาไปถ่ายน้องมะนาวเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะก็เลยดูเหมือนเหินห่างแต่ที่จริงแล้วบ่พี่น้องเอ๋ยเนาะตุคำก็สู้ดำให้ดำหน้าย่ามทันน้ำพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยังหักแพงแบ่งปันน้องมะนาวคือเก่าพี่น้องเอ๋ย อ่าบ่ปะบ่ทิ่มแน่นอนเนาะตุคำมีตุคำก็ซอยอ่าซอยซ้ำที่ตุคำซอยได้พี่น้องเอ๋ยเนาะน้องมะนาวก็เพราะว่าเฮาก็เห็นกันมาแต่น้อยๆพี่น้องเอ๋ยเนาะเคยเล่นเคยอ่า หยอกกันแต่น้อยๆกันเนาะพ่อแม่ก็มาฝากไว้คือกันพี่น้องเอ๋ยเนาะเมื่อก่อนเฮ็ดนาลุงไก่นาน้องมะนาวแม่น้องมะนาวก็มาฝากไว้กับแม่ตุคำเนาะก็เล่นน้ำกันพี่น้องแต่ว่าตุคำจือบ่ได้เนาะ อ่ามีทางน้องมะนาวจือกับน้องของน้องของตุคำเองที่ว่าจือเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือจะประมาณนี้เนี่ยตุคำ จะ ตัดภาพไปเทื่อก็อยู่ตะกร้าเลยบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้พวกเพิ่นลงกันเสียวแซวเลยเนาะอ่าทางน้องมีนาทางน้องสมรักทั้งทีมงานผีกองก้อย หลายคนมื้อนี้พี่น้อง คักปันยังเนาะไป โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากที่ว่า กินข้าวกินน้ำพักผ่อนลงมาเรียบร้อย ถ่ายบรรยากาศตอนแรงๆให้เบิ่งพี่น้องเอ๋ยเนาะผู้ เอ่อ เอา สบายดี น้องมะนาว อันพี่กองก้อย สบายดี สบายดี สบายดีไหม คักบ่โลกาน่ะ <laughs> คักแบบไหน คักแบบไหน แบบไหนลิ้นโลกาน่ะฮะ โอ้ขวดนุ่มกันเนาะพี่น้อง น้องน้าเป็นสิไปดำบ่น่ะ ไปใช่ ไม่ได้เอาแม่กล้ามาเนาะได้ดอกหิวไปด้วย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ เป็นบรรยากาศช่วงแรงๆพี่น้องเอ๋ย ไปดำให้ที่ไทยมื้อเช้านี่แหละมันยังไม่ได้เอาน้องมะนาวเนาะ
ยังไม่ได้
อืม กล้าเบิดแม่นยังดอกพี่น้องเอ๋ยผู้เนาะ ขึ้นไปเลย แป๊บเดียวก็เบิดดอกพี่น้องเอ๋ยเนาะแป๊บเดียวก็แล้ว เบิ่ง อ๋อ ทีมงานพี่ยังก้อยน้อยเนาะ แข่ง มีนา นายบอกจะไม่ลงน้ำไง นายบอกจะไม่ลงน้ำ หืม
อยากก้า
อยากโดก้า เป็นอะไรมวนบ่โดก้าน่ะ
ม่วน
โอ้บ่เมื่อยเลย โอ้โห บ่เป็นอยากเด่นน้ำบ่ เออ
หัวแล้วนะ
โดยแหละเนาะ โดยสิดอก เออเดี๋ยวว่าจ้า ค่ะสิดอกเว้าอยู่ ว่าไทยอยู่ว่าไทยอยู่
หน้าไปไหนไม่ค่อยนะ จับสองเบื้องก็ ยกของไว้ ไม่ได้ว่าด้วย เก่ง
อ๋อเถอะกู ป้า ลูกชาวนาโอ้ไปดำหม้อบ้านนี่ นี่พาน้องลกอยู่นี่ก่อนนี่
เนี่ยลกได้
มาดกกับน้องนี่ก่อนไปหน่อยหนึ่งเอา
เนาะ
อืม คักบ่ หืม ใครจะกลับด้วยวันนี้ ใครจะกลับบ้านด้วย มีนากลับบ่ มีนากลับชี
กลับก็ต้องยกมือด้วยดิ
กลับไหม ใครกลับยกมือ <laughs> ยกอะไร ฮะ ฮะ หัวอยู่ตะกร้าคุณเนาะ อ๋อคนเก่งก็ดีเนาะ ทำไมเมาน้ำสไปไปจักอันนี้บ่ฮะ เมาเป๊ปซี่บ่มีนา เมาเป๊ปซี่บ่ โดยสะดอก
โดย
เออให้สิฮือ
โดย
<laughs> โดยขน้อย
ทำบุได้มาเอาน้ำยังก็
โดยขน้อยอยู่
โดย
โดยขน้อย
ขน่อยยังบ่ได้มาเอาน้ำยังเลย ขน่อยบ่เคยกินน้ำยังเลยเนี่ย
ลูกได้จังหมัดแล้วนี่สองคนเพียงก้อยนี่
ได้ศูนย์มัด
อืม
บ่ได้จังหวัดมีนาเลย นานาเลยเสือก็มากว่า
มีนาได้หลายกว่าบ่โอ้มีนาเก่งเนาะ อ๋อเก่งแท้มีนาบ่ มีนาเฮ็ดได้คือเก่งแท้ เฮ็ดได้ไหน
มีนา
มีนาดกได้ไหน
ดีแล้ว มีนาโลกแบบ แบบนี้เลย
เอา
ไปสิบมัด
ใส่เสื้อกล้ามเลยบ่นี่นะ
อืม
บ่ เสื้อกล้ามเลยบ่
กล้าพุ่นยังโอ้ยเบ่งคุ้มคุ้ม
บ่มีนา เฮ้อ
เนี่ยแม่สิลินต่อยมวยกับ
เออถอนเธอละอันลกเธอละอัน
อืมแบบนี้แหละ
อืม
มีนามา อะไรไม่ค่อย ไปลกได้ ไปลำหน้ามัน
เรื่องมะนาวเราหิวไปแล้วเมื่อกี้สิหกมัด
เอ๊ะ เรื่องเก่ง
พอแล้วไปแม่ไปบัดนี้ไป ไปแม่เด้อ บัดนี้เออ เดี๋ยวพอไป ไปดำบ่บัดนี้ ใช่นะไปดำบ่อนะ ป้าผู้พี่น้อง ไปเลยผู้เนาะ แล่นไปเลย โอ้ยทุกคำก็หิวตะกร้าไปน้ำมันพี่น้องไปเปิดเพลงฟังก่อนเนาะ ยามแรงๆ ผมไปดำบ่ ชิโรกา คือไปดำรบยังบ่แล้วไว้ เออแล้วยังพากันมาลุกที่เดียมยังมวน ดำปุ๊บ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 ไปเลย พาน้องแด้เด้อนายมายุบเด้อ มื่อนี้น้องมะนาวมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้ามื่อนี้พี่น้องเขามีคนมาซอย เสียที่แต่ว่ารถเขา โค้งอ่าลูกปืนโค้งแตกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นรถไถนาเดินตาม เป็นลูกปืนโค้งมันแตกพี่น้องเอ้ยทุกคำก็เลยบ่ได้คาดบ่ได้ไถ ก็เลยไปยืมรถหน้าบ่าวเนาะเอาเงินให้เพิ่นหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะอะไรเพิ่นซื้อ เกลือปลาแดกเป็นนัวกิน เขาก็บ่ได้ยืมซื้อชื่อพี่น้องเขาก็ให้เงินอยู่เนาะ อ่าทางนาบ่าวก็ดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะที่ <laughs> ก็นี่แหละยืมมาไทยให้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ไทยบ่อยากได้พี่น้องเอ้ย มันโลมเนาะทุกคำไม่ได้ตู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 ้ไปแล้วจบพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันโลมเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาให้กำลังใจและกดไลค์กดแชร์อ่าบางคน เอฟ ซี ก็บอกว่า อ่าตู้คำ ห่างเหินก็น้องมะนาวเนาะบ่พี่น้องเอ้ยเนาะตู้คำยังจริงใจและหักแพงแบ่งปันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าตู้คำอ่ะ ฝ้าวน้ำไห้น้ำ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 บุ้งพี่น้องนะอันนี้ก็หากระแห้งนี่น้ำน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นน้ำเป็นในตู้คำมาตู้คำก็ดำนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละ ก็หักแพงแบ่งปันคือเป้าพอน้องมะนาวก็ ไปดำซอยป้าแล้วแล้วก็แล้วก็ มาซอยตุกคำน้ำเราอะเนาะ อ่าเราสิมาตั้งแต่เราบ่สบายพุ่นแหล้วแต่ตุกคำหอยมาพี่น้องเพราะว่า อ่า บ่สบายเนาะแต่อันนี้ น้องมะนาวไป ฮอนเฮือนเลยว่าบ่อื่นสิไปดำนาน้ำเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็มาอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้แม่เพิ่นไปทาง อ่าป้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาซอยตู้คำปีกายนี่ก็มาซอยตู้สีก็มาปีกายนี่เนาะปีนี้ตู้สี ก็เพาะตู้สีตู้พี่น้องเอ้ยตู้สีก็ดูดน้ำใส่ เออฝนบ่ตกได้ช่วงหนึ่งฮะช่วงนี้ฝนตกกันน้ำบ่มีแล้วอ่ะเนาะนาตู้คำตกเพราะนั่นก็น้ำลาย อ่าทางตู้สีเพิ่น <laughs> เช็ดบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ ปาเถอะ พี่ทางนี้ทางนี้ <laughs> ไปนะพี่พาน้องไปทางประตูพุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคำจะกลับไปเป็นเด็กน้อยแล้วสินอนเว้นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> น้องมะนาว เคยอยากเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ เฮ้อ อยากเป็นเด็กน้อยอยู่บ่ บ่บ่อยากเป็นติ ผู้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบาทนี่ ตามบ่ายดำดู ดำเป็นบ่
อืม
โอ้ ดำอยากดำแท้ ลุย
เออเอาเอาก้าลงสั้นบ่สั้น จะไปให้ญาจาบ้างเนี่ย <laughs> ว่าจะมาเรียกญาจานะ
หิวมารถ โอ้
ชักกูเข่าลงก่อน
อ่ะลำน้องเองเนี่ยลำน้อง
เพมันดำเป็นหน้าพี่เพชรดำรัดเนี่ย โอ้ยจะโลดหลายโพดนั่นน่ะ
ลำโมเป็นยังลำนะ
ม่วนบ่มีนาม่วนบ่ ฮะ ม่วนบ่ ฮะป้าบ่ปากอีกพี่น้องเอ้ยบานนี่ แต่บางเรื่องปจิคากี่ตัว พอ นะบาทนี่ ไปหางมกระปูบาทนี่พอ เฮ็ดบาทนี่
ลูกค้ามันมันบดจุคืออัน
โอ้ยใจ ไปใช้นะ
พี่น้องเนี่ยลำพี่น้อง
เอาขึ้น เอาขึ้นในกระดาษไหม เฮ็ดเท่าไรเท่าไรไม่น่านอนลงได้นี่ เฮ้ยเฮ้ย ไปใช้ เลิกบ่ มาพี่มาพี่เหยียบเข่านะฮะ เฮ็ดพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เขาแล้วบ่รับเนี่ย
มาพี่มาพี่มามุ้งกระปูไป
เขานอกไปทำไม
เนี่ยไม่เหยียบมันนี่เนี่ย
บ่นะ
ไม่เหยียบมันนี่
มาเลย
เนี่ยไม่เหยียบมันนี่
ผู้ไปเลยพี่น้องพี่น้อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตกติด
กล้ามาดำดีๆนะถ้าสีดำเลย นะพี่บ้านนี้ <laughs> มาโดด น้ำซึมมันจะใช่ปะ โอ้ซึมหอดเฉยเนาะ ถ้าบดทางออกอย่างเขาอยากมันหยุดลง
ว่าไปฉากว่า
ใช่นะ เฮ้ยแม่มหอยทาก ทากแล้วมันมันหยุดลงเนาะ เช็คมันหยุดนะ
เนี่ยหันนะครับเนาะ
อะไร
อยู่บ่ได้คุณ
เออขณะฟังนั้นยังหยุดเห็นบ่ เจ้าไปทาก มาพี่ไป มานี่มานี่
กระสิบน้ำบึ้มบึ้มบอก แค่ติดลมติดมือ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อย บัดใหญ่มาได้กี่โอ้ย
นับบอกมันขึ้นนะครับมันมันใครบอกได้
มาพี่มาพี่เร็วๆล้างพาน้องมาพี่
แต่ครับผู้เดียวแล้วบอกได้ ครับรักขึ้นมันขึ้นแล้ว แต่รักได้
นี่ได้แล้วกระปู
<laughs> อันกล้าเพิ่นก็ไม่ทิ่มเลย เพิ่นยามันปะ
ไม่กล้านะ
เฮ็ด ใช้กล้าอะไรเอ้ยมะนาวไหมฮะ
กระปูมันไตไปแล้วเอ้า
นี่นะ รักแบบข้างพอนะ
เอ็นเอ็นเอ็น
หายังไม่นานเลย บ่ ผูไว้ไปทางปูไปผูน่ะปูน่ะกบหลายใช่ไหมไว้
น้ามาหา
<laughs> เอาหิวก้าไปปูดู เอาให้น้องหิวไป เออไปบ้านนี้ให้เอาไปให้ปูเด้อ ไปให้ปูให้ปู <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
อาจารย์เห็น
เฮ็ด
ก็ยังเห็น ก็บอกข้ออะไร
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คักบ่
เรื่องจะจบบ่
ผ่านรถไถแล้วเนาะมองโลมมันก็มันก็หยุด รถรถไถกับมองโลมก็ยังแค่นคนกู คนคือกัน เอาหิวมากล้านะ หิวมาไว้
มีน่า มีน่า โอ้ยหูหนวกบ่ มีน่า มีน่ามาพี่
หิวมากล้านะ
โอ้ย ไปทำไม
เฮ็ด
มาพี่
หิวมาให้ให้พุทธประตูไว้
ช่วยน้องแน่
มาเดียวยังทำได้เนาะ
ช่วยน้องแน่
ว่าอะไรเมื่อกี้นะ บ่ซอยน้องแน่สิบ่ โอ้ยพอได้หัวพี่น้องเลยเนาะ เฮ้ย
ไปไป
ชิเล่นอยู่นี่บ่
เนี่ยเอาไปเอาไป เอาไป ไม่ไม่ยืนมึงนี่ก็ ยืน ยืน เอาเด้อ เฮ้ยยังอ่ะ กระปุกกระปุก
เฮ้ยน้องพี่น้องเลยเนาะว่าได้หัวมันเล็กน้อยเนาะ <laughs> อ่ะกะโอเคพี่น้องเลยเนาะกะประมาณนี้ตู้คำกะอัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งดำหน้าแดงเนาะต่อจากมื้อเช้านี้ อ่ามื้อเช้านี้ก็น้ำลายนะจังน้อยหนึงพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้น้ำแห้งเลยพี่น้องเลย น้ำแห้งก็บ่ค่อยมี กะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นกะ ต้อง ขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ที่เขาเบิ่งมาชม
เอาข้างนอกขึ้นไปทำ
เอามาแล้ว มื้ออื่นมาบ่มื้ออื่นนี่
ฟังเบิ่ง
ทางเบิ่งบ่อืม มื้อได้สิเฮ็ดเดือดแปลงกินนะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดบ่พอเดือดแปลงนะ
นี่เลยก็มีเนาะเฮ็ดอยู่เนาะ
มื้อมื้ออื่นบ่ ถ้าเฮ็ดอาจจะไปซื้อผัก
ผักมีอยู่ในตู้นะพ่อเอ้ย
สิไปซื้อผักมันบ่พอนั่นน่ะ
บักนาวก็มีโอ้ยยังบ่ค่อยหลายนะพอเก็บไว้
เอาน้องนาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กดตีใบใบกดตีใบใบ
น้องนาวเฮ็ดเป็นบ่ น้องนาวเฮ็ดเป็นบ่เดือดแปลงน่ะ
กดตีใบใบกดตีใบใบกดตี
เคยเจ้าเคยกินอยู่บ่ บ่เคย
แซ่บที่ฉัน
ยัง
เห็ดน่ะ
ยังบ่เคยเนาะน้องมะนาวเนาะ
ตีใบใบ
เคยบ่ล่ะ
อืม
ตีใบใบกดตีใบใบ
พ่อไม่ได้เคยกิน
เอาเดี๋ยวจะมื้ออื่นถ้ามาเช็ดจุกินเด้อ หากมาแล้วเด้อสิเฮ็ดจุเดือดแปลงมื้ออื่น
กดตีใบใบ
เช็ดให้เจ้ากินแล้วก็ เมื่อยก็เช้า
ลูกลูกก้าบ่ลำนี่เนี่ย
กะลุก
ลูกก้าถึงบ่ ลูกไปตาม
หน้าหนึ่ง
เดี๋ยวมือจะขึ้นเลยเนาะ
สอง สามกดตีใบใบ
จะยกบก
กดตีใบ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 
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้เนาะน้องมะนาวเนาะ ดำหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นน้องมะนาวห้อยคือยืนเบ้าดุนแท้ไปได้เนาะมันดำหน้าจะเชื่อมัน <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าฮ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 ่า มาขึ้นมาถึงพี่ <laughs> เอาสบายดีป้าลุงอยู่บ้านนี่
สบายดี
ลาก่อนเด้อ ลาก่อนเด้อ <laughs> สบายดีลัก
สบายดี
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะทุกคนก็ทำหน้าต่อบ้านนี้ ทำมาแดงกระลายผู้พี่น้องเอ้ยทั้งนั้นเนาะ โอเคพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อที่เขาเบิ่งมาชมเนาะคลิปของตุกคำ อ่ะหลายคนก็ว่าโอ้ตุกคำห่างเหินน้องกับน้องมะนาวว่า เอฟ ซี ว่าเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะหักแพงแบ่งปันคือเก่า วันนี้น้องมะนาวก็มาซอยน้องมะนาวพังเบิ่งมื้ออื่นมาสั่น อ่ามื้ออื่นจะเฮ็ดเลือดแปลงสู่น้องมะนาวกินเนาะมื้ออื่นนี่ อ่าแฮ่มือขึ้นไหม โอ้ลงไปเหยียบเข่ามุนมาได้นี่แฮ่มือ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคำก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะกะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุญขอบคุณในหลายๆที่เขาเบิ่งมาชม กะไกสิได้แล้วนะทุกคำกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังบ่หลายก็สิได้เจอกันอยู่กรุงเทพมหานครพุ่นแหละบัดนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยทุกคำก็สิได้อำลาพระจาก ก็คือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่า สำบายดีและสวัสดีครับ